ราศีมีนนี่เป็นคนแบบตาเศร้าไหม ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ ราศี นะได้ไพ่เดอะมูนบางทีคนราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ขี้กังวลใจคิดเยอะมีเรื่องอะไรในใจบางทีบอกใครไม่ได้ บางทีก็น้ำตาตกในร้องไห้ง่ายๆกับเรื่องเดิมๆฟังเพลงเศร้าก็เศร้าแล้วคุณเป็นคนโรแมนติกนะเอาจริงถ้ามีใครเอาอกเอาใจทำดีกับคุณด้วยหน่อยนะบางทีคุณจะแบบแอบหลงเขาเลยแหละเป็นแบบนั้นไหม ตาเศร้าบางคนก็จะทักว่าเอ๊ะถ้าไม่ยิ้มมาดูเป็นคนน่าดุเพราะฉะนั้นยิ้มให้เยอะๆ ไพ่ใบนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยดี ข้อดีคือบางทีคุณจะเซนส์แรงนะคุณเป็นคนรู้ถึงจิตใจคนอื่นอ่ะคุณรู้จักมองคนอ่านคนคุณจะรู้เลยว่าบางทีเนี่ยคนคนนี้เขาชอบอะไรนะคะ คนคนนี้เขาชอบอะไรคนคนนี้เขาเป็นแบบไหนแล้วคุณก็จะเอาอกเอาใจเขาถูกทางด้วยใช่ปะเป็นแบบนั้นไหมชาวราศีมีน ถ้าใช่บอกใช่ อ่ะนะคะข้อเสียคือหลงรักคนง่ายหลงเชื่อคนง่ายขอบคุณพี่หมอพี่หมอให้หัวใจส้มหลงรักคนง่ายหลงเชื่อคนง่ายเพราะฉะนั้นก็จะถูกหลอกได้ง่ายๆโดยเฉพาะกับคนที่คุณรักเนี่ยแหละรักใครชอบใครเปย์ให้หมดใจเลยจ้าเพราะฉะนั้น อย่าหลงรักใครง่ายๆอย่าเชื่อใครง่ายๆนะจ๊ะเซนส์บางทีมันก็ดีอ่ะแต่บางทีมันก็ผิดเนาะ อืมระวังพวกภูมิแพ้อะไรหน่อยนะ นะจ๊ะ อ่ามาต่อโอ้ยถ้าทายราศีแบบนี้พี่หวานก็จะเก่งราศีแล้วนะเนี่ย <laughs> มาต่อจ้ะนะมาดูซิว่าพรุ่งนี้ดวงเป็นยังไงเนาะรอราศีกันค่ะพี่หวานคนสวยอ่ะมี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 รอราศีกันนะคะ นะส่วนใครอยากจะถามคำถามพี่หวานนะอ่ะ ทิ้งโดนัทไว้นะถ้าทิ้งโดนัทไว้ชื่อเล่นตามด้วยแต่พิมพ์โดนัทมาก่อนนะชื่อชื่อเล่นตามด้วยคำถามที่อยากรู้เดี๋ยวพี่หวานจะตอบให้นะเอาแบบเบาๆผิวๆ <laughs> นะมาต่อจ้า แต่ถ้าใครให้อุ้มใจข้างบนก็ตั้งเป้าอุ้มใจไว้เนาะถ้าให้อุ้มใจรัดคิวให้ก่อนชาวบ้านเขาเลยจ้าแต่ในระหว่างนี้มาทายกันก่อน นะคะสาสนโตเทวันโทที่พระจักขุงวิโสไทยพรุ่งนี้จ้ะ ชาวราศีมีนโอ้ได้ไพ่โชค พรุ่งนี้มันจะมี feel ที่แบบถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็มีความสุขดีกับงานที่ทำถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ทำงานเรื่อยๆเอื่อยๆทำตาม step ไปเรื่อยๆดีนะคะเทพีโชคมารอเนี่ยบางทีโชคดีนะอาจจะโชคดีเรื่องงานก็ได้โชคดีมีคน support ก็ได้โชคดีมีคนอุปถัมภ์ก็ได้แต่ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยนะพรุ่งนี้จะมี feel เฉยๆนิดนึงนะคะ เนาะขอบคุณคุณน้องโยกประตูเงินก็เปิด ประตูเปิดอะ มิตรภาพใหม่ความรู้สึกดีงานใหม่ที่ชอบโอกาสดีเรื่องงานคนที่รักคนที่ชอบอะไรที่เราชอบ มีความสุขจ้ะมันเป็นไพ่แห่งความสุขน้ำหนักขึ้นไหมช่วงนี้ชาวราศีมีน ระวังน้ำหนัก นะคะพรุ่งนี้ประตูเปิดนะ งานเปิดเงินเปิดมิตรภาพใหม่เปิดแต่ต้องขยัน active ตัวเองหน่อย นะคะพรุ่งนี้เนี่ยถ้าพูดถึงยอดขายสำหรับคนค้าขายช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงเนี่ยยอดมันจะอืด หลังเที่ยงไปแล้วเป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าขายลูกค้าใหม่จะเข้า คนทำงานประจำคนวางแผนในเรื่องของธุรกิจคนเป็นเจ้าของธุรกิจการเนี่ยบางทีมันจะมี feel ที่แบบจะขยายตลาดจะมองหาอะไรทำเพิ่มจะหาลูกค้าใหม่จะหาแนวทางใหม่ๆหรือมองหาลูกน้องใหม่และมีโอกาสที่คุณจะได้คนที่ถูกใจด้วยนะ โอ้ดีจังเลยเนาะแต่ขยันหน่อยนะอย่าเป็น feel เช้าชามเย็นชาม นัดเรื่องงานบางทีมันอาจจะมีเลื่อนบ้างช้าบ้างรวมไปถึงเรื่องนัดรับเงินด้วย ประตูโชคคุณเปิดนะพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีลาภปากลาภใจหรืออารมณ์แบบไหน นะคะ งานเยอะจ้ะพรุ่งนี้ ถ้าไม่ตั้งใจทำงานดีๆระวังจะได้ทำ โอ ที หรือจะทำงานเลยเวลาเลิกงานอ่ะหลังเลิกงานไปแล้วบางคนยังนั่งปั่นงานทำงานอยู่ต๊อกต๊อกต๊อกเลยนะคะเนาะดีจ้ะนะคะความรักเป็นยังไงความรักสัปดาห์นี้คุณจะพูดห้วนๆพูดแข็งๆกับแฟนอ่ะบางทีพูดไม่ค่อยเพราะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีพูดกับคนที่เรารักเพื่อนรักลูกรักแฟนหรือลูกน้องให้ดีๆหน่อยงานจะได้ smooth รักจะได้หวาน คนโสดคนโสดเลือกมาก ในนี้มันบอกว่าฉันยังเลือกอยู่ฉันยังไม่พร้อมที่จะ อะไรยังไงกับใคร นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นเลยนะ สวัสดีคุณนุชนุชคุณนุชนุชนะคะ เอ่อพิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยคำถามมารอเดี๋ยวพี่หวานรอให้ตอนทายอันนี้เสร็จนะรอฟังก่อนนะอืมเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมดีจากพรุ่งนี้นะคะใครจะซื้อใครจะเสี่ยงใครจะลุยทำอะไรเนี่ยพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าไปเลยอ่ะดีนะห้ามขี้เกียจมีประเด็นอย่างเดียวคืออย่าขี้เกียจนะจ๊ะสีเสริมดวงวันพรุ่งนี้เป็นโทนเขียว โทนชมพูได้การทำบุญเสริมดวงพรุ่งนี้พูดดีๆพูดเพราะๆกับแม่หรือถ้าเกิดว่าแบ่งบุญให้พระแม่ธรณีหรือถ้าเจอพระแม่ธรณีที่ไหนถ้าแวะไปวัดไหนวันพรุ่งนี้นะเออก็ไปสักการะขอพรท่านหน่อยดีจ้ะ เลขสามหนึ่งแปดจ้ะ